นะครับเริ่มใหม่ เมื่อกี้ หลุดครับ หลุดเลยนะครับเมื่อกี้ ปิดปิดไปเลย พอดีว่า พื้นที่ไม่เพียงพอครับไปลบรูปภาพมาแล้ว เอาใหม่ครับเริ่มใหม่ไม่รู้ทำไมแพ้ครับ เอ้า ทำไมอย่างนี้
สิ่งนี้กับริมแม่น้ำเจ้าพระยาในกรุงเทพต้องเตรียมรับมือนะฮะน้ำทะเลหนุนสูงด้วยนะครับคุณผู้ชมครับในช่วง
อ๋อ
เก้าถึงสิบสาม ตุลาคมนี้ด้วยนะครับอ่ะลากันไปก่อนดีกว่าสำหรับข่าวของบกวันนี้นะฮะแล้วก็สี่ทุ่มอย่าลืมติดตามชมรายการชัดทุกข่าวด้วยนะฮะรายการข่าวใหม่จากโมโนทเวนตี้ไนน์นะครับเราจบแล้วฮะ เราจะลาแล้วฮะพบกันใหม่พรุ่งนี้ห้าโมงเย็นครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
เมียวปลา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  ลานิกาลานรานรานราน โดกันบิสคิดจะไม่ใช่ สนให้หมดสนให้หมดสนไม่โดนโอ้ ใช้นิวเคลียร์ได้ไหมเนี่ย ใช้นิวเคลียร์ดีเลยเนี่ยใช้ก่อน ไม่สน กดใช้ไม่ได้ โอ้ใช้ไม่ได้เสียดาย ใช้ได้แค่ระเบิด อุ้ย ไม่เป็นไรเพราะผมคือพระเอก I'm your Bagandis. Kita miso milas bis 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 ซิกมาบอยครับ เอา มาเข้ามาเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนนี่ เพื่อนเข้ารถมาเอาเพื่อน เพื่อนกาดเพื่อนเข้ามาเร็วเพื่อน โอ้โห เด็กข้างบ้านร้องไห้อีกแล้วนะครับ โอ้โห กี่แก้วเนี่ย <laughs> เด็กข้างบ้านผมร้องไห้จะเป็นจะตายแล้วครับตอนเนี้ย เหมือนกับตอนนี้เลยอะ เอาเอารถระเบิดอยู่เนี่ย สงสัยสงสัยรถมันแบบว่ายังไงครับ เนี่ย มันอย่างนี้ครับเนี่ยมันชนเละเลยเนี่ย <laughs> น้องข้างบ้านเขาก็เลยอาจจะร้องไห้นะครับเพราะว่าเขาอาจจะรักรถมากๆเลยนะครับ เรื่องประ ใช้ระเบิดดีกว่า จบเออ เข้าไป หมดยัง หมดยังยังไม่หมดอ่ะเอาเข้าไป เอาเข้าไป ไม่หมดสักทีเอายังไม่หมดอีก เอาไม่หมดเอาเอาเอาเข้าไปแหละเอาเข้าไปเอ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 าไปเหมาเหมาเหมาไปเลยเหมาไปเลยเอาไปเลยให้ให้ ไม่หมดไม่หมดสักทีอ๋ออยู่นี่ก็ว่าละ อ่ะระเบิดผมระเบิดหมดแล้ว ไม่โดนอ๋อนี่
มาม่าก็มีก๋วยเตี๋ยวรสก๋วยเตี๋ยวเรือและเย็นตาโฟ ดูพรีเมียร์ลีกสดสดใหญ่สะใจครบทุกแมตช์กับ เอ ไอ เอส บี บี Channel สี่
เค อืมถีบหน้า <laughs> ถีบหน้า ยุหลาออกนะ อืมถีบหน้า ร้อนนี่ค่ะร้อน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  ไปแล้วไปแล้วเราต้องไปกันแล้วนะครับ อืม ตอนปิดเทอมนี่เวลาผ่านไปไวมากๆเลยนะครับ ไม่ชอบเลยเบื่อมาก แม่ผมบอกว่า หน้าหนาวหน้าฝน ไม่ใช่ดิหน้าหนาวเวลาจะผ่านไปไว มันก็เรื่องจริงครับ นอนเล่นอยู่แป๊บเดียวแม่งไปแล้วตอนเย็น โคตรน่าเบื่อเลย น่าเบื่อชิบหาย
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความ
อีกแป๊บๆก็ผมก็จะไปแล้ว โรงเรียนแม่งก็ไม่มีอะไรเลย มีแต่คนเมียงประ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 นะครับ มีแต่คน สมองเมียงประเมียงประ อุ้ย เขาเราซื้ออะไรครับเนี่ย อ๋อ อะไรอ่ะ ยังไม่รู้เลย ไฮทูลาวโทนปี้ อ๋อ โอเค อัปเกรดรัวๆอีกแล้วครับ <laughs> พระเอกแข่งกระโดดเลย อู้ อี อือ อือ ตำรวจมากระสอบ ทำธุรกิจอะไรดีวะ ภารกิจของจิมมี่ ดีไหม แอนดี้ อันนี้ยังไม่เคยทำเดี๋ยวลองไปทำดิเป็นไง ตำรวจมันอย่าพึ่งดิ ตำรวจหาเรื่อง ไปแล้วบ๊ายบายคุณตำรวจ Run นิกาลัน Run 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 นิกาลัน Run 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 นิกาลัน Run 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 ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสองนาที
I'm gonna kill that son.
เอาเคยทำแล้วนี่หว่า
I'm gonna kill that son of a...
แต่เล่นไม่สำเร็จนะครับ ภารกิจล้มเหลว ค่อยมาเล่นดีกว่าไหมเออผมขี้เกียจเล่นนะบ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวค่อยต่อ